เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก GaoGame แม้จะล้ม Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม SLAM DUNK MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ตัวล่าสุดที่เข้าเกม SLAM DUNK นะฮะนั่นคือมากิร่าง 2 นั่นเองนะครับผม ตัวมากิเองครับผมก็ถือว่าโหดอยู่แล้วนะครับผมแต่วันนี้จะพาไปดูแมตช์การแข่งขันแมตช์หนึ่งนะฮะของมากิร่าง 2 กับคู่หูสุดโหดของเขาครับผมโอ้โหไม่คิดว่าการเล่นคู่กันของมากิกับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะโหดถึงขนาดนี้ครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแมตช์การแข่งขันแมตช์นั้นได้เลยครับผมกับการแข่งขันของเซิร์ฟต่างประเทศครับผมไปเลยฮะ let's go ครับ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ของเซิร์ฟต่างประเทศได้เลยครับผมอย่างแรกก็ต้องขอบคุณนะฮะคลิปจากช่อง Together ด้วยนะครับผมฝั่งของมากีครับผมก็จะมีฮะอาคางิเป็นเซนเตอร์ครับผมมีฟุกุดะ Advance เป็นตัวทำแต้ม แล้วก็มีมากีร่าง2ครับผมเป็น point guard แล้วก็ตัวทำแต้มครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีฮะซากุรางิครับผมเป็นเซนเตอร์จะเป็นมิรุควาร่าง2ครับผมแล้วก็มีโกไดครับผมเป็นตัวยิง3แต้มนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมมาดูการแข่งขันได้เลยครับผมมาดูนะฮะว่าคู่หูสุดโหดคู่นี้ฮะระหว่างมากิร่าง 2 กับฟุกุดะ Advance จะโหดขนาดไหนครับผมมาดูกันจับบอลกันก่อนนะฮะระหว่างอาคางิแล้วก็ซากุรางิครับผมจังหวะนี้จำไม่แล้วโอ้ยเป็นอาคางิได้บอลนะฮะแล้วก็ส่งให้มากิ step 3จังหวะแล้วก็หลอกให้ ฟุกุดะชูดลูกแรกไม่ลงครับผมหุยสกุลงิ rebound ได้ส่งให้โกไดเอาด้านนอกฮะโกได step ไปด้านขวาครับผมแล้วก็ส่งให้กับลูกคูว่าโอ้โห layup เดียวได้ไหมแค่เข้าไปเลยครับผมนำไปก่อน 2-0ครับผมอาคางิได้เปิดบอลฮะส่งให้กับมากีหลอก 1 2 3 แล้วก็หลอกครั้งที่4 reverse layup เข้าไปเลยครับผมโอ้โหหลอกว่าจะ dunk แต่เปลี่ยนเป็น layup แทนครับผมดูกันต่อฮะก็ได้ส่งให้กับลูกว่าก๊อปท่าโอ้โหแต่โดนดักไว้ห้าครั้งนี้ตบปิวเลยครับผมแต่ยังเก็บบอลได้ฮะโกได้ step ไปด้านขวาส่งให้กับลูกว่าลูกว่า step อีกหนึ่งรอบส่งให้กับสกุลงิคืนมาที่โกได step ไปด้านซ้ายชูดไม่ลงแล้วก็อาคางิ rebound ได้ส่งให้กับมากิหนึ่งรอบมากิทำไงครับผมหลอกให้กับฟุกุดะชูด สวยงามอย่างที่บอกครับผมโอ้โหประกบมากินะฮะต้องใช้2คนซ้อนนะถึงจะเอาอยู่นะฮะเพราะว่าท่าของมากิเนี่ยโอ้โห มันมีนะฮะหลาย step เหลือเกินครับผมประกบ 2 ถึงจะเอาอยู่นะฮะแต่ถ้าประกบ 2 ปล่อยข้างนอกว่างฮะก็เป็นโอกาสเลยฮะนี่แหละครับผมพูดไม่ยังขาดคำครับผมโอ้โห มีหลาย step มากครับผม 2-3 จังหวะเลยครับผมนี่ฮะถึงได้บอกว่าคู่หูสุดโหดครับผมถ้าปล่อยฟุกุดะว่างก็ชูดโล่งๆครับผมถ้าไม่ปล่อยนะฮะก็โดนมากิทำแต้มถึง3จังหวะแล้วจังหวะนี้โกไดฮะโดน steal ไปได้ครับผมมากิได้บอลแล้วก็หลอกให้กับฟุกุดะชูดอย่างนี้เลยครับผมอย่างที่บอกฮะถึงได้บอกว่าเป็นคู่หูสุดโกงอย่างนี้เลยครับผมโอ้โห ดูกันต่อนะฮะโกไดส่งให้กับ Rukawa หลอกให้กับโกไดโกไดทำไง step ถอยหลังแล้วก็ชูดโล่งๆไม่ลงครับผมฟุกุดะ rebound ได้ส่งให้กับมากิมากิทำไงผมมากิหลอกแล้วก็ให้กับครั้งนี้คือมาที่ฟุกุดะฟุกุดะให้กับมากิมากิหลอก3จังหวะส่งให้กับ Rukawa ยังไม่ชูดแล้วก็เปลี่ยนเป็น layup เลยครับผมแต่ไม่ลงครับผมเมื่อกี้ rebound ได้ฮะส่งให้กับมากิมากิหลอกให้ฟุกุดะชูดอีกแล้วนี่เลยครับผม ไม่รู้จะจัดการยังไงเลยนะปล่อยคนเดียวให้ประกบมากิก็เอาไม่อยู่ครับผมประกบ2ฟุกุดะก็ว่างนะฮะแล้วจังหวะนี้ทำไง โกไดชุดไปเลยติดลบกดเล็กน้อยโอ้โหลงเฉยนะฮะ เป็นตัวละครที่ชูดแม่นมากๆเลยฮะโกไดครับผมดูกันต่อนะฮะมากิ step แล้วก็หลอก reverse layup ไม่ลงครับผมเมื่อกี้ rebound ได้ส่งให้กับมากิมากิทำไงแล้วก็เปลี่ยนเป็นฟุกุดะชูดติดแดงเถื่อนไม่ลงครับผมเมื่อกี้ rebound ได้นะส่งให้กับมากิแล้วมากิหลอกแล้วก็ layup เลยครับผมนี่เลยฮะ มีจังหวะแรกจังหวะ2จังหวะ3ฮะแล้วก็มีหลอกส่งนี่แหละครับผมสุดจริงแล้วก็ได้ชุดอีกหนึ่งลูกไม่ลงครับผมฟุกุดะ rebound ได้ส่งให้กับมากิมากิออกนอกเส้นครับผมทำไงมากิหลอก2 3แล้วก็หลอกให้ฟุกุดะโอ้ยแต่ตี passive ครับผมโดนบล็อกเก็บบอลไม่ได้นะฮะแล้วก็ส่งให้กับมากิอีกหนึ่งรอบมากิหลอก1 2 3 4แล้วก็เปลี่ยนเป็น hook shoot โอ้โห ถือว่าเป็นตัวละครที่เขาเครื่องจริงนะนอกก็ได้ในก็ได้แถมยังส่งได้ด้วยครับผมดูกันต่อฮะติดครับผมส่งให้กับ Rukawa หลอกให้กับโกได step ไปด้านซ้ายชูตติดแดงเถื่อนโอ้โห สุดจริงๆแดงเถื่อนก็ยังลงครับผมโอ้โหเป็นตัวละครที่เหมือนเอาจินกับมิจี้มารวมกันแล้วฮะดูจังหวะนี้ครับผมโอ้โหหลอกนะฮะถึงจังหวะที่3ครับอย่างที่บอกนะฮะ หลอก9 1 2 3แล้วก็เปลี่ยนเป็น hook shoot ครับผมจะเอายังไงไหวครับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โหหลอกเข้ามาชูตโดนตบไปสิครับผมโกไดยังเก็บบอลไม่ได้นะฮะแล้วก็ยังไงหลอกชูต2แต้มไปเลยครับผมเรียบร้อยตามมาแล้ว12-16ครับผม โอ้โหจะเอายังไงอยู่ฮะมากินะฮะดูกันต่อมากิหลอก1 2 3 4แล้วก็เปลี่ยนเป็น hook shoot อีกแล้วโอ้โห ครบเครื่องจริงๆพอเอ๋ยดูกันต่อครับผมโกไดได้ถือบอลส่งไม่ส่งฮะหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ส่งให้กับ Rukawa ก๊อปท่าเลยครับผมเรียบร้อยครับผม ดูกันต่อครับผม มากิไงมากิ1 2 3แล้วก็หลอกหมุนให้กับฟุกุดะ ulti สวยงามครับผมนี่ฮะใครจะมาบล็อกได้ครับผม กระโดดหมดครับผมแล้วก็ส่งให้กับฟุกุดะ ulti ครับผมไม่มีใครบล็อกได้แล้วนะจังหวะนี้นะฮะแล้วก็กระโดดถอยหลัง fadeaway shoot โอ้โหแม่นแท้ครับผมดูกันต่อครับผมนะครั้งนี้ส่งให้กับมากิมากิทำไง แล้วก็หลอกส่งให้อาคางิ ulti ไปเลยครับผม สุดจริงๆนะฮะโอ้โห open play มากครับผม มากิร่าง2นี่ครับผมแล้วก็เป็นโกไดชุดเข้าไปครับผม ร่างแรกยังเพราะว่าแดดส่งได้อันนี้คือทำแต้มได้เลยนะฮะดูกันต่อครับผม1 2 3แล้วก็ dunk โอ้โหไม่ลงครับผมสกุนิ rebound ได้ส่งให้โกไดด้านนอกฮะโกไดทำไง step ส่งให้กับสกุนิคือมาที่ลูกว่าเปิด ulti เรียบร้อยไปฮะดูกันต่อเลยเวลาประมาณ1นาทีครับผมมากิถือบอลมากิส่งให้กับฟุกุดะคืนมาที่มากิมากิ step หลอกให้กับอาคางิคืนมาที่ฟุกุดะคืนมาที่มากิหลอกหลอกแล้วก็นี่ฮะเรียบร้อยโอ้โห อย่างเท่ครับผม โอ้โห หลอกเข้าไปแล้วก็ส่งให้ฟุกุดะ alley-oop dunk เลยครับผมดูกันต่อฮะ Rukawa ส่งให้กับสกุงิคือมาที่โกไดโกไดแหวกถอยหลังเข้าไปติดครับผมส่งให้กับ Rukawa step หลอกให้กับโกไดทำไง step ถอยหลังแล้วก็เข้าไปแล้วก็ส่งให้สกุลงิกระโดดชูดโดนรบกวนเล็กน้อยลงไหมลงอยู่ครับผมโอ้โหตามมาแล้ว22 24นะครับผม ดูกันต่อนะฮะมากิลอง1 2 3แล้วก็ dunk ไปเลย <laughs> นี่แหละครับผมพอนะฮะคาดเดาว่าจะเล่น step 2แต่ step 3นี่ก็ไม่โดดกันเลยก็เรียบร้อยโดน step 1มาสิครับผมดูกันต่อฮะโกไดแหวกเข้าไปเปิด ulti แล้วก็แหวกไปด้านซ้ายชูดติดแดงเถื่อนลงไหมไม่ลงแล้ว ulti ซ้ำไปซากุรางิครับผมตอนนี้ฮะ24 26ตาม1ลูกครับผมฟุกุดะให้กับมากิคืนมาที่ฟุกุดะฟุกุดะคืนที่มากิมากิแดดแดดแดดแล้วก็นี่ครับผม เสีย ulti ฟรีเลยฮะสกุริของเราครับผมกลายเป็นจังหวะ3แล้วก็หลอกส่งครับผมโอ้โห สุดจริงๆครับผมแล้วก็ชูดหมดเวลาครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับ let's go ครับโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมทีมของมากิก็ชนะไปด้วยสกอร์ 28-24 นะ MVP เป็นของมากิร่าง 2 อย่างแน่นอนครับผมทำแต้มได้ถึง 14 แต้มแล้วก็ assist ไป7ครับผมโอ้โหเป็นตัวละครที่ครบเครื่องจริงๆนะทำแต้มได้ส่งได้ครับผมไม่รู้จะพูดยังไงนะผมว่านะฮะโอ้โหร่าง 2 นี่แบบ open play ทำแต้มได้แล้วก็ส่งได้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับผมโหดจริงๆครับผมยิ่งมาคู่กับฟุกุดะนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะอย่างที่บอกนะฮะตัวอย่างมากิครับผมมีท่า step นะฮะถึง3 step ด้วยกันครับผมอย่างน้อยต้องมีคนซ้อนในถึง2คนถึงจะเอาอยู่ครับผมพอซ้อนในปุ๊บนอกก็ว่างเลยครับผมโอ้โหไม่รู้จะเอายังไงกันต่อเลยนะฮะกับ คู่หูคู่นี้ฮะระหว่างมากิกับฟุกุดะ Advance นะครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมชมกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGame ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ